ช้าแท้
ตกมันลอยตามลมได้มาดมมาสิแม่
อากาศพี่คงไม่ใจผู้ได้ต้องใส่มาสิไม่มัน
ตกมันลอยตามลมได้มาดมมาสิแม่มัน
อากาศพี่คงไม่ใจผู้ได้ต้องใส่มาสิไม่มัน
เฮ้ย นี่ถ้าร้องอีกรอบ
นะ
เออ
หนึ่งก็ตายแน่
ชาติหน้าชาติหน้ากูขอเกิดเป็นหมานะ
ทำไมอ่ะ
สี่แม่มันแม่
ใช่
ปาหนัน
กูไปเหนือกันตอนไหน
เฮ้ยไม่ใช่มึง
ไปเหนือกันตอนไหน
เคมตลอด ปาหนัน ปาหนัน ปาหนัน
เฮ้ย อยู่แค่นี้มึงคุยกันว่า
มันคิดถึงไง
แม่เหมือนกันเรียกชื่อเรียกเสียง
คิดถึงอ่ะ
ปาหนัน
หนา
โอ้ยปาหนัน
มาช่วยอ่ะ
โอ้
มาช่วย
ปาหนัน
อะไรนะครับเมื่อกี้อะไรนะฮะอ้าวเมื่อกี้ไลฟ์สดไลฟ์ไลฟ์สดดับเขาบอกขอกอดอีกทีนึง
เอ๊ะแน่แน่ พอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่เดี๋ยวนี้ได้จังหวะแล้วกอดหอมใหญ่เลย
เออ
ไม่ชอบไงอ่ะ
ชอบอยู่
นะ แล้ววันวันวันนี้เขาบอกว่า
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอก
เขาบอกว่าวันนี้ต้องเล่นให้เหมือนงานเมื่อวานนะต้องเล่นเหมือนกันเมื่อวานเออวันนี้ก็ได้หอมเขาเปล่า
ออกไปแล้ว
ฮะ
ออกไปแล้ว
เออแต่เขาบอกเพิ่มมาว่าหอมแล้วหอมอีกฉากนี้ฉากอีกฉากเขาบอกมา
ใครบอก
แม่พี่สมัย เขาดูกลุ่มปิด
ยัง ยังไม่หลับอีกเหรอ
หลับไปแล้ว
ปาหนัน
นะ
หนา
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ที่นั่นมาอยู่ที่นี่อ่ะเพราะว่าเจ้าอ่ะเจ้าที่ชื่ออัอัอัศนัยอ่ะ
ใคร ใครอ่ะ
ที่เจ้ามาเป็นหมอแบบนี้
เอาไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่ไม่เอาไม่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยปาหนัน
แบบเนี้ย
มึงก็เป็นง่อยเหมือนกันนะ งานหน้ามึงเป็นง่อยไหม
เดี๋ยว เออได้ได้ได้
เออ
ได้ได้
เออ
นี่จับนั่นมาแต่งงานที่นี่อ่ะ
เฮ้ย
แล้วก็บอกด้วยนะ ว่าจะไปฆ่าพี่อ่ะ
เฮ้ย ไอ้หมาแตก มันอยู่ไม่ได้แล้วนะแบบเนี้ย
ไม่ได้หรอก
หมาไม่เกี่ยวอะไรวะ
งั้น งั้น พี่ต้องไปฆ่ามัน
เอา เอา
พี่ พี่เอาให้ไวนะอย่าช้านะ
พี่จะไปฆ่ามัน
ไปฆ่ามันอะไรอ่ะไปฆ่าดิ
ก็บอกว่าเร่งหน่อยอ่ะ
ไปฆ่ามัน
พี่ไปฆ่ามัน
พี่ไปฆ่าเหรอ
ไอ้อัศนัยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
งั้นไปฆ่ามันไปกับพี่
ไปเลยไปด้วยกัน
ไป
จ้ะ
ไปทางนู้น
ไปทางนี้เอา ไป
พร้อมนะ
จ้ะ
ไอ้อัศนัยมันวันนี้เห็นดีกับกูแน่
มึงเจอแน่มึงต่อแน่
โอ้โหกัดปากกัดฟันพูดด้วยเอ้า ตัวรอ
ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเอาผ่านด้วย โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเออ ขอบคุณมากครับ
รถเติมน้ำมันมาให้กูยังไม่รู้เนี่ย
หน้าเขาให้ตังค์มาเติมแล้ว
ฝากด้วย
ได้
เอาไปด้วยพี่
เอ้ย ไปพร้อมกันไปฆ่ามัน
ไปจะหนีเถอะ
กลับมาตะกะซี่กาฮะ กลับมาตะกะซี่กาเฮ้ยกลับมาตะกะซี่กาฮะเจ้าเฮ้ยกลับมาตะกะซี่กาฮะเฮ้ยกลับมาตะกะซี่กาเฮ้ยกลับมาตะกะซี่กาฮะเฮ้ยกลับมาตะกะซี่กาฮะ
เออ เออ
กลับมาตะกะซี่กา
เออ เออเออ วันนี้ขอเสนอคำว่าเวรกรรม
เฮ้ยมึงไม่ได้
เวร เวรก็คือกูที่ต้องมาดูมึงเนี่ย
กูต้องไปฆ่ามันกูไปก่อน
ไปเลย
กลับมาตะกะซี่กา
อ่ะ
แรงอีกแรงอีก
กลับมาตะกะซี่กา
แรงอีก
กลับมาตะกะซี่กา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับมาตะกะซี่กา
อ่ะ เออเออ เออ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นข้ามบันได เออ เออ
เดี๋ยวมึงดูของใหม่กู
นี่ มีของใหม่มาแล้วกูปวดหัวอีกแล้ว